ไม่ใช่
หเนย
ห ไหน
ไม่ได้
กูลองประกาศแล้วเนี่ย
เห็นหรือยัง
ที่คือใครก็เข้าไม่ได้
เห็นยังเปรม
เห็นแล้ว
เห็นแล้วโอเคมาข้อแรกนะครับ ข้อที่8มีเครื่องหมายคูณกับหารทำอะไรก่อน
ทำคูณ
ทำคูณก่อนนะครับเพราะว่าคูณอยู่ซ้ายมือแล้วก็ค่อยทำหาร ถ้าหารอยู่ซ้ายมือก็ทำหารก่อนเนาะ โอเคมา
9:11 9:11
9:11ทำเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งอะไรอยู่ซ้ายมือ
3 เศษ 3 ส่วน 4
3 เศษ 3 ส่วน 4คูณกับ เศษ 6 ส่วน 15โอเค
จะเอ๋
จะเอ๋ บรรทัดต่อไปทำอะไรต่อ
หาเศษเกิน
หาเศษเกินได้เท่าไหร่ครับ
ได้เศษ15 ส่วน 4
เศษ15 ส่วน 4คูณกับเศษ 6 ส่วน 15โอเคก่อนจะคูณกันเอามาตัดกันก่อน อะไรตัดกันได้
15 กับ 15
15 กับ 15แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ6 กับ 4ยังไง
6 กับ 4ตัดไม่มี
หนีใช้แม่อะไร
แม่สองเหรอ
แม่สอง 2 3เป็น 6 2 2เป็น 4ด้านบนเหลือเลขอะไรครับ
ด้านบน เหลือเลข 1 กับ 3
1 ส่วน 2คูณกับ เศษ 3 ส่วน 1คูณกันได้เท่าไหร่
เศษ 3 ส่วน 2
เศษ 3 ส่วน 2โอเคเสร็จละ 1เสร็จละเบอร์ 1ต่อไปไปทำเบอร์ 2เบอร์ 2คือเครื่องหมายหารอะไรอยู่ซ้ายมือ
เศษ6ส่วน15
เศษ6ส่วน15ทำยัง
ทำแล้วเหลือเศษ3ส่วน2
เหลือเศษ3ส่วน2ส่วนขวามือคือ
1เศษ6ส่วน12
อันนี้ทำยัง
อันนี้ยังไม่ทำ
ยังไม่ทำก็ลอกลงมา1เศษ6ส่วน12ก่อนจะไปเปลี่ยนหารเป็นคูณเราทำเป็นเศษเกินก่อนนะครับ1เศษ6ส่วน12ทำเป็นเศษเกินได้เท่าไหร่
เศษ18ส่วน12
เศษ18ส่วน12โอเคถูกต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณเลย กลับเศษเป็นส่วน อันไหนตัดกันได้ครับ
อ้าว3กับ18
3กับ18แม่3 3 1 3 3 6 18แล้ว2กับ12อ่ะ
แม่2
2 1 2แล้วก็2 6 12โอเคลอกบรรทัดใหม่ เศษ1ส่วน1คูณกับเศษ6ส่วน6ได้เท่าไหร่
ได้เศษ6ส่วน6
อย่างที่ครูบอกถ้าตัวเศษกับตัวส่วน มันเป็นเลขเดียวกัน คำตอบจะเป็นเลข
ก็จะเป็น
ถ้าเศษกับส่วนเป็นเลขเดียวกันคำตอบคือ
เท่ากับ
1 1นะครับถ้าเลขบนกับเลขล่างเท่ากันก็ตอบเลยตอบ1
อ้าวหัวไม่แตก
โอเคเสร็จแล้ว1ข้อ ไปข้อที่
เก้า
9มีหาร2อันทำอันไหนก่อน
ทำอันแรกก่อน
ทำอันแรกก่อนนะครับเจออันซ้ายมือก่อนเราต้องทำอันซ้ายมือก่อนมา โอเคทำ1เบอร์1ซ้ายมือคือ1เศษ7ส่วน28หารด้วยขวามือคือ2เศษ1ส่วน4มาทำเป็นเศษเกินนะครับ ตัวแรกได้เท่าไหร่ตัวหลังได้เท่าไหร่
9 10 11 2 3 4 5ตัวแรกได้35 ส่วน 28
ได้เศษ35ส่วน28แล้วตัวหลังล่ะ
เศษ9 ส่วน 4
เศษ9ส่วน4โอเคมากลับเศษเป็นส่วนเลยครับ เศษ35ส่วน9คูณกับเศษ4ส่วน โอ้เขียนผิด เศษ35ส่วน28คูณกับเศษ4ส่วน9ไหนตัดกันได้
9 กับ 35
แม่อะไรอ่ะ9กับ35นะ
ไม่มีหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มีก็ไม่ได้เลย เอาอันอื่น
เล่น MVB โคตรนาน 4 กับ 28
อันนี้แม่อะไรครับ
อันนี้แม่ 4
แม่4 4 1 4 4อะไร28
4 1 4 4 2 8 4 3 4 2 8 4 3 4 2 4 4 4 9 20 ไม่เจ็ด 4 7
4 7โอเค ทีนี้มาลอกบรรทัดใหม่ได้35ส่วน7คูณกับเศษ1ส่วน9อย่าเพิ่งคูณนะครับสังเกตก่อนอันไหนตัดกันได้อีก ถ้าเราไม่ตัดก่อนเนี่ยเลขมันจะเยอะ
7 กับ 35
7กับ35แม่7 7 1 7 7 5 3 5พอตัดเสร็จแล้วลอกบรรทัดใหม่ เศษ5ส่วน1คูณกับเศษ1ส่วน9อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรตัดกันได้ละคูณกันได้เท่าไหร่ครับ
เศษ5 ส่วน 9
เศษ5ส่วน9โอเคต่อไปไปทำเบอร์2นะครับ อันนี้ขอทำฝั่งขวามือเพราะว่าที่ด้านล่างมันจะไม่พอละ ทำเบอร์2นะครับเบอร์2อะไรอยู่ด้านซ้าย
เบอ 2ทางซ้ายเศษ2เศษ1ส่วน4
ทำไปยัง
โทษไม่ได้เสร็จทำอะไรทำแล้ว
ทำแล้วได้เศษ5ส่วน
ได้ ตัว5ส่วน9
9หารด้วย เศษ10ส่วน14เนาะ โอเค
ไปแต่ว่า
อันนี้ไม่ต้องทำเศษเกินแล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณ
ไม่ติดอะไรก็ได้
กับเศษเป็นส่วน อันไหนตัดกันได้ครับเปรม
5 กับ 10
5กับ10
ได้5
แม่5 5 1 5 5 2 10ลอกบรรทัดใหม่ เศษ1ส่วน9คูณกับเศษ14ส่วน2อันไหนตัดกันได้อีก อันไหนตัดกันได้อีก
2 กับ 14
โอเคแม่2เนาะ2 1 2 2 7 14ลอกบรรทัดใหม่ เศษ1ส่วน9คูณกับเศษ7ส่วน1มีไหนตัดกันได้ไหมนี่ เศษ1ส่วน9กับเศษ7ส่วน
ไม่มี
1ไม่มีก็คูณเลยครับ ก็ได้
ถูกเรื่องเดี๋ยว เศษ7ส่วน9
เศษ7ส่วน 9
ได้ 7ส่วน9
ก็ตอบเลยตอบเศษ7ส่วน9โอเคข้อสุดท้ายแล้ว อย่างรวดเร็ว เพื่อนๆหายไปหมดเพื่อนๆได้ล้มหายตายจากไปหมดแล้วเปรม มัวแต่เล่นเกมนอนตื่นสาย เราต้องมานินทาเพื่อนๆ โอเคมา
เมื่อวานนี้หนูก็ลึกนะแต่ว่าหนูก็ตื่นมาเรียนทันอะ
ไอ้พวกนี้นี่ ยิ่งหาคะแนนให้ได้ยากอยู่ <laughs> มา20มีหารกับคูณทำอะไรก่อนอันนี้
ทำคูณก่อน
พีททำหารก่อนเพราะหารอยู่ทางซ้ายคูณกับหารน่ะทำพร้อมกันแต่ว่าอะไรอยู่ซ้ายมือต้องทำอันนั้นก่อน นะครับ ทำหารก่อนแล้วค่อยทำคูณ นะดูจากด้านซ้ายเป็นหลักคูณกับหารน่ะพร้อมกันแต่อะไรอยู่ซ้ายอ่ะมันเหมือนมาก่อน นะครับ ทำ1ก่อน ก็เป็น22ส่วน1หารด้วย1เศษ3ส่วน8 ทำเป็นเศษเกินสิ1เศษ3ส่วน8
ได้เศษ11ส่วน3
เศษ11ส่วน3โอเคกลับเศษเป็นส่วนเลย ก็จะได้เศษ3ส่วน11เปลี่ยนหารเป็นคูณด้วยนะครับ
แล้วหายเคสไปแล้วใช่ไหม
อะไรตัดกันได้
เรียน มาทำปุ๊บเริ่มมา11กับ22
แม่11 11 1 11 11 2 22ลองลอกบรรทัดใหม่ดูก่อน เศษ2 ส่วน 1ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลยละ ไม่มีละ
ไม่มีแล้วก็เอามาคูณกันเลยครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ก็ได้เศษ6ส่วน1
6เศษ เศษ6ส่วน1
ครับ ต่อไปทำเบอร์2เบอร์2ซ้ายมือคืออะไร
ซ้ายมือคือ เศษ1เศษ3ส่วน8แต่ทำไปแล้ว
ก็กลายเป็นเศษ6ส่วน1คูณกับเศษ9ส่วน16โอเค มาดูตรงนี้อะไรตัดกันได้
6กับ16เหรอ
ใช่แม่อะไรครับ
2 2 2 2 6 2 9 3 4
แม่ไหนมี6กับ16
แม่2
แม่2โอเค2อะไรเป็น6
2 3
2 3แล้ว2อะไร16
2 8
2 8โอเค ลองลอกบรรทัดใหม่ดูก่อน เศษ3ส่วน1คูณกับเศษ9ส่วน8อันไหนตัดกันได้อีก
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีก็คูณเลย เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน
แล้วก็2 8 9 3 27ได้เศษ27ส่วน8
โอเค27ส่วน8ครบแล้วเนาะ2วิธีโอเคจบละ นะครับ ตอบ27ส่วน8โอเคเยี่ยมมากหลังจากเพื่อนๆได้ล้มหายตายจากกันไปแล้วตอนนี้เราก็มาสู่การบ้าน หน้าที่54 55เจอกันอีกทีวันจันทร์เลยเนาะ โอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ See you again yesterday เจอปืนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย